กันต์ เผยสาเหตุเลิกเป็นพระเอก สู่ขึ้นแท่นเป็นพิธีกรเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ขึ้นแท่นเป็นพิธีกรเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับกันต์ กันตถาวร ที่ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีแล้ว กันต์เป็นพิธีกรหลายรายการในสังกัดของ เวิร์คพ้อยท์ ทุกวันนี้มีครบทุกอย่างแล้ว ทั้งครอบครัวที่อบอุ่น และชื่อเสียงเงินทอง แต่ถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่า กันต์นั้นเคยเป็นพระเอกดาวรุ่งมาก่อน แต่จู่ๆเขาก็เลือกที่จะมาทำงานด้านพิธีกร ซึ่งเรื่องนี้กันต์เคยเปิดใจในรายการ Woody World เมื่อปี สองพันสิบเก้า ของ Woody วุฒิธร ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนอ่านคำสัมภาษณ์ของกันต์กันค่ะ ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเลิกเป็นพระเอก ทั้งๆที่ตอนนั้นกำลังรุ่งเลย หลายคนคงจะรู้จักผมในฐานะนักแสดงหรือพระเอก แน่นอนผมทำงานด้านนี้มาเกือบสิบปีแล้ว แล้วมันก็ทำเงินให้ผมได้แน่ๆ และทำเงินได้เรื่อยๆ จนครอบครัวผมเองบอกว่าชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนอกจากการแสดง แต่จุดเปลี่ยนมันมีอยู่ว่าวันนั้น แม่ผมถามผมก่อนเข้านอนว่า ตอนเช้าอยากกินอะไรเป็นพิเศษ ผมเลยบอกแม่ว่าผมอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง พอตอนเช้ารถกองก็จะมารับเราไปกองถ่ายเป็นปกติเหมือนที่ดาราคนอื่น แต่สิ่งที่ทำให้ผมสะดุดใจนั่นก็คือ ผมเห็นข้าวเหนียวหมูปิ้งที่มันห้อยอยู่กับจักรยานหน้าบ้านแต่เช้าตรู่ ตอนนั้นมันทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งเลยว่า ผมไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลย แค่ขนาดกินข้าวหรือไม่มีเวลาออกไปเที่ยวด้วยกัน มันเลยเป็นคำถามให้กับผมตลอดว่า แล้วสิ่งที่ผมต้องการที่สุดในชีวิตคืออะไร ตอนนั้นผมตอบแล้วว่าการเป็นนักแสดงมันไม่ใช่แน่นอนครับ เอาจริงๆ วันที่ผมหาคำตอบได้ผมรู้แล้วว่าชีวิตผมต้องการอะไร ผมเดินเข้าไปบอกแม่เข้าไปบอกแฟน แม่กับแฟนผมห้ามผมเป็นคำเดียวว่า คิดอะไรบ้าๆ งานแสดงมันคืองานที่จะทำเงินให้เราได้เรื่อยๆ อยู่เป็นสิบปีก็ยังได้ แต่สำหรับผมถ้ามันไม่มีเวลา แต่มันมีเงินก็คือเท่านั้นเลย หลังจากนั้นผมเลยเริ่มมาเอาดีทางด้านงานพิธีกร อย่างน้อยมันได้ความเป็นตัวเอง มันได้ตอบจุดความสำเร็จของผม และสิ่งสำคัญเลยผมได้มีเวลาให้กับครอบครัว ผมสามารถตื่นมากินกาแฟได้ ดูหมาวิ่งเล่น ออกไปทำงานได้อย่างมีความสุข มีเสียงหัวเราะกลับบ้าน และออกกำลังกายพาคุณพ่อคุณแม่เที่ยว พาป๊ามากินข้าวพาคุณพลอยกินข้าวได้ ผมมีแค่นี้ชีวิตผมเรียบง่ายมาก ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากได้อะไร เพราะผมรู้สึกว่าผมได้แล้ว ในสิ่งที่เราจะฝันถึงเช่นบ้าน มันจะมีบ้านที่เราซื้อได้กับบ้านในฝัน ซึ่งก็คิดถูกมากเลยค่ะที่ทำงานด้านพิธีกร